ร้านชัยพรรถมือสองพิจิตรมีรถ Isuzu tfr มานำเสนอขายนะครับ คันนี้จะเป็นโรดิโอ สี่คูณสี่ โฟร์วินนะครับ รุ่นหน้าย้อยนะครับ หายากแล้วนะครับ ตอนนี้ จดทะเบียนปี สามเก้า นะครับ สีเทาพิราบ คันนี้ได้รถเดิมๆบางๆนะครับ สีสัน ก็ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีริ้วรอยบ้าง แต่โครงสร้างเดิมสวย อ่า หลังคาบางๆนะครับ ฟิล์มดำรอบคัน ติ๊กเกอร์ สี่คูณสี่ นะครับ เดี๋ยวดูภายในกัน ภายในสวยนะ สวยสะอาด น่าใช้พวงมาลัย power ไมล์วิ่ง สองแสนสาม ใช้งานน้อยนะครับ เบาะสวยๆเลย ไฟเก๋งติดหลังคาไม่ขาดนะครับ ภายในไม่ช้ำเลยนะครับ รถใช้งานดูแลดีครับ โอ้โห เบาะ สวยๆเลย เบาะแคป เนี่ยเกียร์โฟร์สวยๆนะครับ เกียร์แน่นๆ ระบบโฟร์ทำงานปกตินะครับ วงกบเดิม ล้อแม็กยางสวยๆนะครับ ยางดันหลบเลย แม็กไลเนอร์ครบยางอะไหล่มีครบนะครับ โช้คต้นใหญ่นะครับ ช่วงล่างแน่นๆนะฮะ อ่ารถบางดีนะครับ รถสะอาดเรียบร้อยนะครับ ทรงสวยมากคันนี้ ภาษีหกแปด อ่าเดี๋ยวดูคัสซีนะครับ อู่คัสซีสวยนะครับ ช่วงล่างไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ช่วงล่างทำมาใหม่นะครับ ไม่มีเสียงดังเลยอ่าเดี๋ยวดูข้างซ้าย อ่าภายในซ้ายขวาสมบูรณ์หมดนะครับ อ่าเดิมๆเลยนะครับใช้บันได วงกบเดิม ใช้ระบบ ล็อกนะครับบิดล็อกนะครับ อ่าช่วงล่างทำใหม่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ตาติดง่ายนะครับ ห้องเครื่องสวย น้ำวิ่งปกติ ไม่มีไอเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ power โรงงาน หน้าตาเดิมสวย เม็ดอาร์คเดิมหมุดเดิม กันความร้อนสติกเกอร์เดิมนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ รับประกันไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับรถ สนใจติดต่อร้านชัยพรรถมือสองพิจิตรเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง หก หก ศูนย์ แปด ศูนย์ ร้านตั้งอยู่สี่แยกไฟแดงห้างโกลบอลเฮาส์พิจิตรนะครับ ยินดีรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าซื้อขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ สนใจติดต่อกันมาเข้ามาได้นะครับ รถสวยๆ หล่อๆ เลยครับคันนี้ ขอบคุณมากครับ